สวัสดีจ้า วันนี้มาทำแกงเลียงกะทิฟักทองกันจ้า มาดูส่วนผสมกันจ้า มีฟักทอง ข้าวโพด หมู หอม กระเทียม ตะไคร้ ข่า กระชาย กะทิ ปลาร้า น้ำมันพืช น้ำตาลทราย น้ำปลา ชูรส รสดี แล้วก็ใบแมงลัก จะเริ่มจากหั่นฟักทองก่อนจ้า แล้วก็ฝานข้าวโพดเอาแต่เม็ด จะใช้ครึ่งฝักจ้า มาต่อตำเครื่องเลียงจ้า จะใส่ข่า ตะไคร้ กระชายลงไปตำก่อน แล้วก็หอมกระเทียม ตามด้วยปลาร้า ปลาร้าสับไว้แล้วจ้า ตำเครื่องเสร็จแล้วมาเริ่มทำกันเลยจ้า ตั้งหม้อและใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่เครื่องแกงเลียงลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดให้เครื่องแกงเลียงหอม พอเครื่องแกงเลียงหอมแล้วก็จะใส่กะทิลงไปผัดด้วยจ้า พอผัดกะทิกับแกงเลียงเข้ากันแล้วก็จะใส่หมูลงไปจ้า แล้วก็ผัดให้เครื่องเข้ากันดีกับหมู หมูเริ่มจะสุกก็จะเติมกะทิที่เหลือจนหมดจ้า พอกะทิเดือดก็จะใส่ฟักทองลงไป ตามด้วยข้าวโพดจ้า แล้วก็ปิดฝาเพื่อให้ฟักทองกับข้าวโพดสุกง่าย ตอนนี้ฟักทองกับข้าวโพดเริ่มสุกแล้ว มาเริ่มปรุงรสกันจ้า จะปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย ชูรส รสดี แล้วก็จะชิมรสชาติด้วยจ้า รสชาติแกงเลียงจะออกหวานนิดเค็มหน่อย สุดท้ายใส่ใบแมงลัก แกงเลียงกะทิฟักทองเสร็จแล้วจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า